วันนี้เข้าสู่ช่องรักจังพาลุยนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาสอนท่านี้นะ ที่เขาฮิตกันใน TikTok สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ โอเคไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ไปเลย ที่หนึ่งนะคะ คือเราต้องทำแบบนี้ก่อน เอาข้อมือสองข้างนะคะ มาชนกัน ให้มันกลายเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือขึ้น เอาข้างขวาขึ้นนะคะ เอาข้างซ้ายลง แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็หมุน ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ คืออย่างแรก เราจะต้องเพิ่มความเร็วจากเมื่อกี้ที่เราสอนให้ก่อนนะคะ เพิ่มมาก่อนเลเวลหนึ่งโอเคค่ะ ขั้นตอนที่สามก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพิ่มให้เยอะกว่าขั้นตอนที่สองนะคะ จะกลายเป็นแบบนี้โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย